สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ หวังว่าคงสิทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คือเก่าคือเดิมนะคะพี่น้องค่ะ สายด่วน สายด่วนชวนเสียวค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ให้มาหางเดียว แล้วก็ตัดสองตัวให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แต่ว่าผู้ที่เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเน้นบน แต่ว่ามันไปชนเลขล่างของยายวันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขล่างของยายวันที่เฮ็ดลงให้คลิปลงให้สี่ตัวนะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้เอามาฝากมาต้อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขหางเดียวค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ตัดเลขหนึ่งหาง แล้วก็ตัดสองตัว กลับไปกลับมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สายด่วนชวนเสียวค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงครึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิทันอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าแถวยายวันนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่อั้นค่ะพี่น้องค่ะ เลขนี้บ่อั้นค่ะ สามารถได้ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับ จะขึ้นเหนือขึ้นใต้ก็ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปทางเหนือก็บ่ติด ไปทางล่างก็บ่ติดค่ะพี่น้องค่ะ ไปทางใต้ก็บ่ติด <laughs> ได้หมดสุดทางเลยค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องค่ะ ขึ้นมานั่งอยู่กับต้นเขียบักแข้ง พามาชมสวน พามาเอาตัวเลขเด็ดๆ ตัวเลขแม่นๆ ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเลข ตัวนี้เป็นเลขล่าง เลขล่างยายวันค่ะ มันชนกันสองตัวนี้ ก็มากับสายด่วนเนาะค่ะ เลขล่าง แต่ว่าเลขนี้คือดัง ดังทุกสำนัก แต่ว่าเลขล่างของยายวันนี่ชนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชนกันกับเลขสายด่วน ก็เลยของเพิ่นเน้นบน ของยายวันพัดมันเข้าล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยกันไว้ทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ค่ะเลขสายด่วน สายด่วนชวนเสียวค่ะพี่น้องค่ะ เลขตัวเดียวก็เสียวได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เลขไม่สวยก็รวยได้จ้า เป็นแนวทางซื้อสลากเด้อค่ะเด้อ สลากก็ยัง คือสิยังหลายอยู่หรอกค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นเลขบ่ดัง เลขดังเพิ่นก็สิเอาไปหมดแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ปวดขา ปวดหัวเข่า ปวด นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ พามาอ้างต้นบักฮุ่งอีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เป็นความปลื้มใจ เวลาเครียด เวลาเหงาก็ขึ้นมาหาต้นบักฮุ่ง ต้นนี่ ต้นบักฮุ่งนี่อยู่ดาดฟ้านี่มีอยู่สาม สี่ ห้าต้นค่ะ หกต้น ดกดกค่ะพี่น้องค่ะ พันธุ์นี่ก็สวย พุ้นน่ะ ดกค่ะพี่น้องค่ะ ดอกมันก็หลายๆ มะเขือก็มีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นมะเขือ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือ กินซุปบักเขือ กินตำบักหุ่งนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยเด้อค่ะ บ๊ายบายจ้า